สวัสดีครับ ดูซีรีส์เกาหลี Startup นะครับ อี พี หก นะครับ ทีมหล่อเล็ก ทะเลาะกันยิ่งใหญ่มากถึงถึงขั้นลงไม้ลงมือกันนะครับเพราะเรื่องการแบ่งหุ้นนะครับ หล่อใหญ่บอกนางเอกว่าการแบ่งหุ้นเท่ากันไม่ได้นะครับ ฐานะที่คุณเป็น ซี อี โอ คุณต้องถือหุ้น ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุด เช่น หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะไม่มี วี ซี อยากลงทุน นะครับ ในชีวิตความเป็นจริง สิ่งที่หล่อใหญ่แนะนำนั้นมันจริงหรือไม่มันจริงนะครับ หลักการ ก็คือ ซี อี โอ ควรจะถือหุ้นเยอะที่สุด แล้วต้องเกินครึ่ง นะครับ ประเด็นหลักๆ concern อยู่สองเรื่องนะครับผมคิดว่า หนึ่งก็คือว่า ระหว่างการทำสตาร์ทอัพ มันต้องระดมทุน มาเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราระดมทุนมาเรื่อยๆนั้นนั่นแปลว่าหุ้นดั้งเดิมที่ ซี อี โอ หรือทีมถืออยู่นั้นมันก็โดน dilute ไปเรื่อยๆนะครับ นั่นก็แปลว่าตอนแรกผมถือห้าสิบ มีซีรีส์ A เข้ามาผมอาจจะเหลือ สี่สิบสอง มีซีรีส์ B เข้ามาผมอาจจะเหลือ สามสิบ แล้วก็จะยิ่งเหลือน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆจนขนาดว่า วี ซี กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ใน early stage ของเรา นะครับอันนี้คือ concern แรก concern ที่สองก็คือ ถ้าทีมแบ่งหุ้นเท่ากัน มันจะไม่มีคนไหนเป็นผู้ตัดสินใจมันจะไม่มีคนไหนมีอำนาจเด็ดขาดในการ ดำเนินธุรกิจ ที่เวลาความเห็นไม่ลงตัวแล้วใครเป็นคนสุดท้ายที่ say yes หรือ no แล้วอำนาจมาจากไหนอำนาจมันมาจากหุ้นนะครับ ฉะนั้นสองประเด็นนี้ก็เป็นสองประเด็นที่ หล่อใหญ่ concern ในในซีรีส์นะครับ ถามว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตจริงไหมมันเกิดขึ้นในชีวิตจริงนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ที่เมืองจีนมันมีเว็บไซต์หนึ่งที่ชื่อตังตังหวังนะครับเป็นก็เป็นเว็บไซต์ค่อนข้างดังก่อนหน้านั้นนะครับทุกวันนี้ซาซาลงนะครับ เจ้าของเป็นสามีภรรยากันนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็ยังฟ้องร้องหย่ากันอยู่นะครับซึ่งภรรยาก็ไม่ยอมจะฟ้องร้องเพราะว่าฟ้องร้องแล้วมันต้องแบ่งนู่นนั่นนี่นะครับ นี่คือตัวอย่างที่ดีว่าในวันแรกๆที่เรามาทำบริษัทด้วยกัน นะครับจนมันสำเร็จแล้วสุดท้ายแล้วต้องแยกย้ายกันแต่ว่าเลิกลากันไม่ดี มันก็จะมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้น นะครับ ถามว่า ปัญหานี้มัน มันมันแก้ยังไงนะครับ หลายๆบริษัทนะครับมันจะออกหุ้น แบบ dual class นะครับเขาเรียกว่า dual class ก็คือมีหุ้นสองประเภทนะครับ ประเภท A ก็คือเป็นประเภทที่ มีหุ้นแล้วก็มีอำนาจในการโหวต ค่อนข้างมากเขาเรียกว่า super super voting share นะครับ เช่น หนึ่งหุ้นอาจจะมีอำนาจแชร์ สิบ สิบ voting right ต่อหนึ่งหุ้นนะครับ class B ก็คือหนึ่งหุ้นต่อหนึ่ง หนึ่ง voting right นะครับ หนึ่งหุ้นหนึ่งสิทธิ์กับหนึ่งหุ้นสิบสิทธิ์นะครับยกตัวอย่าง Facebook นะครับ Mark Zuckerberg นะครับมีหุ้น Facebook หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่มี voting right อำนาจในการโหวต หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัท นั่นก็ทำให้ Mark Zuckerberg มี control ในบริษัทอย่างเด็ดขาดนะครับนี่คือที่อเมริกา ที่จีนแจ็คหม่าแจ็คหม่าถือหุ้นอาลีบาบาประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่แจ็คหม่าก็มีอำนาจเด็ดขาดในการ control บริษัทอาลีบาบาโดยที่ออกหุ้น dual class นะครับ เรารู้ว่าอาลีบาบาเขาไปเข้าตลาดหุ้นที่อเมริกาเพราะว่าตลาดหุ้นอเมริการองรับนะครับระบบ dual class สามารถยอมรับกับการออกหุ้นแบบนี้ได้ จริงๆวางแผนตอนแรกคือจะไปฮ่องกงนะฮะแต่ฮ่องกงเนื่องจากว่าตลาดหุ้นฮ่องกงไม่ได้ยอมรับ dual class นะครับ หลังจากหลังจากนั้นฮ่องกงก็ก็เปลี่ยนเปลี่ยนกติกาของของตลาดหุ้นตัวเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยอมรับ dual class แล้ว มันทำให้บริษัทอย่าง Xiaomi นะครับสามารถจะเข้าตลาดหุ้นฮ่องกงได้นะครับ ฉะนั้นถ้าเราสังเกตดูนะครับ เรื่องแบบนี้จริงๆแล้วมันมีวิธีแก้ก็คือแก้แบบนี้ แต่สำหรับสตาร์ทอัพใหม่ๆอย่างที่หล่อเล็กกับนางเอกทำในซีรีส์เกาหลีเนี่ย มัน ดีไซน์โครงสร้าง structure แบบนี้ตั้งแต่แรกก็จะดี แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนคิดได้แล้วเข้าใจเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำสตาร์ทอัพใหม่ๆไม่เคย concern ถึงเรื่องของโครงสร้าง structure shareholding นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ อยากจะฝากไปถึงคนที่กำลังจะทำธุรกิจด้วยกันนะครับผมว่าเอาคลิปนี้แหละเอาไปให้เพื่อนดูนะครับ เพราะว่าความเป็นจริงก็คือถ้าเราเป็นเพื่อนสี่คน แล้วทำธุรกิจด้วยกัน แล้วไปบอกเพื่อนว่าเฮ้ยผมต้องถือหกสิบนะ อีกสี่สิบเนี่ยสามคนแบ่งกันนะ มันจะไม่มีใครทำกับเราเลย นะฮะ ซึ่ง นี่ก็คือเป็นวัฒนธรรมของเอเชีย จริงๆมันก็เป็นว่าที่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 เมืองนอกมันก็คงจะเป็นอย่างนั้นมันอยู่ที่ความเข้าใจของสี่คนว่าเข้าใจว่ายังไงหรือว่าเราดีไซน์ dual class share ตั้งแต่แรกนะครับแบ่งผลประโยชน์เท่ากันแต่อำนาจในการตัดสินใจอยู่ที่คนคนเดียวนะครับนั่นคือ ซี อี โอ นะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็ อยากจะเล่าให้ฟังเรื่องเรื่อง shareholding นี่แหละเพราะว่าคลิปที่แล้วไม่ได้มีเวลาพูดนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ